สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB รถบ้านเอ by PB USED CAR นะครับ วันนี้มาเจอผมตรงนู้นครับผมราคาโดนราคาดีจับต้องได้ไหมนะครับ วันนี้เลย TOYOTA REVO ตัวนี้ครับ ปี 2017 ตัวนี้เป็นของตัว 2.7 นะครับ PRERUNNER นะครับ ตัว J นะครับ Smart แล้ว ตัวนี้เปิด cab ได้ด้วย รถบ้านมือเดียว ซื้อสดไม่มี VAT ราคาดีแน่นอน สีขาวหายากอยู่แล้วมาสถิตที่นี่เรียบร้อยแล้วครับผม แน่นอนครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันดียังไงสวยยังไง แล้วมันซื้อสดไม่มี VAT ด้วยนะ มาเพื่อนๆครับ ตามมาครับผม คันนี้เขาบอกเลยว่าสีขาวครับ โอ้โหสีเนียนมือมากเลยเขาบอกเลยครับ ไฟด้านหน้านะครับ เป็นด้านนี้นี่กระจังด้านหน้ารีโวด้านหน้ากระจังหน้าเป็นอย่างนี้ครับผม สวยงาม ป้ายอุบลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปป้ายกรุงเทพให้นะครับผมด้านนี้ ต่อเลย ยางโอ้โห ยางดันหลอบปี 20 เองอะ โอ้โหดอกยางโอเคเลยแม็กเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวขอบเท่าไหร่วะขอบ 17 ด้วยอะ โอเคเลยมาต่อกันดีกว่า บันไดด้านข้างนะครับกันสาดด้านข้าง กระจกมองข้างไฟเลี้ยว นี่กุญแจให้ไป 2 ดอกหมดเลย มีเท่าไหร่ให้อย่างนั้นเลยครับผม แล้วด้านนี้ครับก็จะนี่ครับกระบะไลเนอร์ ขอบอกเลยครับ เดี๋ยวเขาดูก่อน ล้อไหลสงสัยเอาไปล้างอยู่แน่ๆเลยประมาณนี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวมีให้ นี่ครับไลเนอร์เขา อย่างนี้เลย โอเคเลย มีการใช้งานมาบ้างครับ ดูจากทรงแล้ว ซึ่งแน่นอนเขาบอกเลยครับ คันนี้รถเพิ่งมาเลย ผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่ที่ 499,000 มาจาก YouTube รถมือหนึ่งที่ 489,000 เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอครับ ซื้อสดไม่มี VAT ยังไม่พอครับ ตัวนี้นะครับ มีรับประกันเครื่องมันเกียร์นะครับผมตามงานกับโชว์รูมด้วย ยังไม่พอครับบริการฉุกเฉินฟรี 1 ปีเต็มๆรถฉุกเฉินคืออะไรครับอย่างเช่นน้ำมันหมดนะครับเข้ามาเติมให้แบตหมดเข้ามาจำให้รถมีปัญหาเข้ามายกให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศครับ ซึ่งที่ PB มีให้ด้วยเลย ดีไหมล่ะ ซื้อสดก็ไม่มีแบตด้วยนะโอ้โห มันต้องโดนแล้วแหละกระบะราคาประมาณนี้มา ต่อกันเลย ซึ่งคันนี้เขาบอกครับมันจะได้เกินนะครับ จะได้เกิน 500,000 ด้วยซ้ำได้ด้วยซ้ำไปคันนี้ มาเปิดเครื่องดูดีกว่า มันเป็นยังไงบ้าง วิ่งมาประมาณ 115,000 กว่าโลเองครับ ด้านนี้ ขอบอกเลย ไม่สวยตรงไหนคันนี้เอาปากกามาวง เอ๊บเอ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่ครับ น็อตเนิร์ดเนี่ยสบายครับ สภาพสวยกิ๊บ ขอบอกเลยครับ ดูดี เครื่องยนต์เป็นระบบ common rail แล้วแน่นอนครับ มันดีต่อใจแน่ ๆ เดี๋ยวผมสตาร์ทดูนะครับเป็นไงบ้าง เสียงเพราะ เฉียบ ปะดูในต่อดีกว่า อันนั้นแน่เปิดประตูมา เปิดด้านข้างได้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับรถกระบะแคปที่เราสามารถเปิดนะครับผมเป็นของตัวด้านนี้ได้ผมบอกก่อนนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2004 แน่นอนครับเปิดแคปเนี่ยมันเหมือนเราเปิดแคปได้เนี่ยมันหมายถึงว่าเหมือนเราซื้อ4ประตูไปขึ้นลงด้านหลังง่ายขึ้นด้วยซึ่งเวลาขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้เลย ผมว่าง่ายดีนะ โอเคเลยง่ายดีเลย ซึ่งอย่างที่บอกครับ โดยขึ้นลงง่ายเนี่ยมันเหมือนว่าเราซื้อนะครับผม4ประตูในราคารถแคปภาษีก็แค่พันนิดๆเองด้วยดีไหมล่ะ แล้วด้านหน้าเดี๋ยวผมนั่งให้ดูเป็นยังไงบ้าง เซ็นทรัลกระจกไฟฟ้าด้านนี้หมดเลยนะครับ กระจกนะครับนี่เลยครับ ปรับเนี่ยปรับไฟฟ้าด้านนี้หมดเลย แอร์แบ็กครับผม แอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อย ABS พร้อมนะครับ วิทยุนะหน้าจอเป็นอย่างนี้แอร์โอ้โหของโตต้าแม่งเย็นมากอ่ะเย็นเกินมีนี่นะครับกล่องใส่แว่นตา โอ้โหมีระบบ Eco Mode ด้วยกับ Power Mode ด้วยครับ ลูกค้าจะงงนะ Eco กับ Power คืออะไรคือเป็นโหมดของตัวที่เราใช้ประหยัดน้ำมันเกมเราประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะ นี่ประหยัดเข้าไปอีกเหรอเนี่ยโอ้โห Power Mode ก็คืออัตราการเร่งดีขึ้นแน่นอนครับน้ำมันก็กินมากขึ้นด้วย ผมสูง177หนัก78หัวไม่ติดนั่งสบายครับ พวงมาลัยจับกระชับมือโอเคเลย โอเคเลย ซึ่งแน่นอนครับ ในรถราคาประมาณนี้เลนส์นี้ ผมถือว่าโอเคแล้วรถบ้านด้วยโอเคเลยถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ติ่งกระดิ่งครับเพื่อภาพที่ต่อไปรถผมจอดบนสุขาภิบาล3นะครับเลยซอยรามคำแหง159มานิดเดียวเซนชุบเขียวๆ PB รถบ้านเกรด A เปิดทุกวันใน9โมงนะครับถึง6โมงครึ่งแน่นอนครับรถคันนี้รีโวสีขาวนะครับยกสูงนะ PRERUNNER มีคันเดียวในโชว์รูมถ้าชอบลืมรีบโทรมาจับจองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ